ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่างบิ๊กติดกล้องนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่จะมาช่วยท่านในเรื่องของการ Video Conference ออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Zoom ทาง Microsoft Teams หรือว่าทาง Google Meet เองก็ตามนะครับ อาจจะเคยประชุมแล้วมีปัญหาเรื่องของภาพนะครับที่เราส่งไปเนี่ยอาจจะดูไม่คมชัดเอยหรือว่ามุมมันกว้างไม่พอนะครับ เราอาจจะมีผู้ร่วมผู้เข้าร่วมประชุมอีก สองสาม ท่าน เป็นห้องใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ครับ ก็อาจจะเก็บคนได้ไม่ครบนะครับ รวมถึงเรื่องของระบบเสียงด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไมค์เรื่องของลำโพงนะครับ ระบบไมค์เนี่ยของเราเนี่ยอาจจะเสียงถ้าผู้พูดอยู่ไกลขึ้นไปหน่อยเนี่ยตัวไมค์ก็อาจจะเสียงอาจจะไปไม่ถึงนะครับทำให้ผู้ฝั่งผู้ฟังเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เสียงที่ชัดเจนนะครับ หรือเรื่องของลำโพงเองก็ตามฟังฝั่งรับเนี่ยเขาเขาพูดกลับมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยินคนที่นั่งถัดออกไปไกลๆอาจจะไม่ได้ยินนะครับ ทีนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยท่านในการประชุมออนไลน์ในครั้งนี้นะครับ ก็ตัวที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เลยก็คือ Poly นะครับ รุ่น Studio USB นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นไงมาไงตัวแบรนด์ Poly คืออะไร สเปคเป็นยังไง ติดตามชมต่อในคลิปได้เลยครับ ก็มาต่อกันนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปรีวิว เราก็มาเล่าตัวประวัติของทางบริษัท Poly กันก่อนนะครับ ก็เริ่มอย่างนี้ครับ เริ่มจากบริษัท เอช พี นะครับ ที่เป็นบริษัทผลิตเรื่องของเซิร์ฟเวอร์หรือว่าคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ ที่เป็นชื่อดังในประเทศไทยเลยเนี่ย บริษัท เอช พี เนี่ยเป็นบริษัทอเมริกานะครับ ทีนี้เขามีบริษัทลูกของเขาชื่อบริษัท Polycom ก็ทำเกี่ยวกับการเรื่องของการสื่อสารทางด้านภาพและเสียงนะครับ ทีนี้พอในปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ได้เกิดการควบรวมกิจการขึ้นนะครับ ระหว่างบริษัท Polycom กับทางบริษัท Plantronics นะครับ ก็บริษัท Plantronics เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารทางด้านภาพและเสียงเหมือนกันนะครับ ทีนี้เขาควบรวมกิจการกันนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Poly เฉยๆนะครับในปัจจุบันบริษัท Poly ก็มี product หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหูฟังนะครับ headphone หรือเป็น ไอ พี Phone นะครับ แล้วก็ปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้าของเราคือเรื่องของ Video Conference นะครับ ก็มีด้วยทาง Poly เองเนี่ยเขาก็จะมุ่งในการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงตอบโจทย์ลูกค้าทำให้ลูกค้าใช้งานได้จริงนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับประวัติของทางบริษัท Poly คร่าวๆนะครับ ส่วนต่อไปเราก็จะมาเล่าถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าของเราแล้วนะครับ เป็น Poly Studio USB นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเล่าสเปคแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามชมต่อได้ในคลิปเลยครับ โอเค มาต่อกันครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่าตัวสเปคของเจ้าตัวที่อยู่ตรงหน้าผมแล้วก็คือ Poly Studio USB นะครับ ตัวนี้ความละเอียดของกล้องคือ สี่ เค เลยนะครับ แล้วก็ความกว้างของเลนส์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลย เรียกว่าถ้าเราติดตั้งกับทีวีที่ในห้องประชุมเนี่ยครอบคลุมทั้งห้องได้เลยนะครับ ถัดไปตัวกล้องเนี่ยมีระบบ เอ ไอ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำ framing นะครับกับ speaker นะครับ เช่นผมเป็นผู้พูดอยู่อย่างนี้ครับ ก็จะจับเฉพาะหน้าของผู้พูดอย่างเดียวนะครับ หรือถัดไปถ้าเรามีผู้เข้าร่วมประชุมหลาย ๆ ท่านนะครับ และอยากให้ทุกคนอยู่ในเฟรมเดียวกันทางฝั่งรับเขาจะได้เห็นคนนะครับ ใช้ระบบเรื่องของ group framing ก็ได้ หรือเราอยากจะได้เฟรมของผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยของคน by คนเลย เรียกว่า people framing เนี่ยก็ได้เหมือนกัน สมมติถ้าเราเข้าประชุมทั้ง หมด ห้า คนนะครับ ตัวกล้องตรวจจับได้แล้วเนี่ยก็จะเอารูปทั้ง ห้า คนขึ้นมาเป็นกรอบเป็นกรอบเป็นกรอบไว้ขอบกรอบใครกรอบมันเลยนะครับ ทีนี้ฝั่งฝั่งผู้เข้าร่วมประชุมอีกท่านหนึ่งเนี่ยที่อยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็จะเห็นครบทั้งหมดทั้ง ห้า คนประมาณนี้ครับ ถัดไปเรื่องของภาพจบแล้วเราก็มาต่อในเรื่องของลำโพงนะครับลำโพงตัวนี้ก็เป็นแบบสเตอริโอซ้ายขวาเลย เสียงดีนะครับ เสียงเบสเสียงอะไรมาเต็มนะครับ แล้วก็ดังชัดเจนนะครับ สามารถครอบคลุมได้ห้องถึงขนาดถึง ห้าถึงสิบ เมตรได้เลยนะครับ ความความลึกของห้องนะครับ ถัดมาเรื่องของไมค์ไมค์ตัวนี้ให้เป็นแบบไมค์ array นะครับ แบบ หก จุดนะครับทำให้แยกเสียงซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ เวลาเราประชุมกันหลายๆคน มีผู้เข้าร่วมประชุมทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเองก็ตามเนี่ยพูดเข้าไมค์ก็ตามเนี่ยทีเนี้ยทางฝั่งผู้รับอีกฝั่งหนึ่งของทางอีกฝั่งหนึ่งของทางการประชุมเนี่ยเขาก็จะได้ยินในหูฟังเขาเนี่ยแยกซ้ายแยกขวาชัดเจนนะครับว่าผู้พูดที่อยู่ฝั่งซ้ายกำลังพูดอยู่ผู้พูดที่อยู่ฝั่งขวากำลังพูดอยู่ก็ชัดเจนได้เลยครับ ทีนี้ถัดไปตัวนี้เป็นระบบ Plug and Play สามารถเสียบ USB สำหรับเครื่องโน้ตบุ๊กทั่วไปหรือคอมพิวเตอร์ พี ซี เสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับก็จะเป็นโผล่เป็น driver ที่เป็นเว็บแคมเรียกใช้งานได้เลยในโปรแกรมในการประชุมต่างๆนะครับถัดมาตัวนี้ก็มีระบบบลูทูธด้วยนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ประชุมทั่วๆไปเราอยากต่อเข้ากับมือถือเนี่ยก็สามารถทำให้เป็นระบบ hands-free ก็ได้นะครับเป็นมีไมค์กับมีลำโพงในตัวรับสายโทรศัพท์ผ่านทางเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ไม่จบตัวนี้เขายังแถมเรื่องของรีโมทที่เป็นบลูทูธให้ด้วยนะครับก็มีฟังก์ชันพื้นฐานครบถ้วนครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มลดเสียง หรือว่าการสั่ง pan ภาพไปทางซ้ายทางขวาสั่งซูมไปทางที่ต่างๆ ในผู้เข้าร่วมประชุมนะครับก็สามารถทำได้เลยรวมถึงทั้งปุ่มที่เป็นตัดเสียงปุ่มรับสายกดทิ้งสายได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวรีโมทของทาง Poly ทีนี้ตัวนี้ก็รองรับเป็น Certificate เลยนะครับสำหรับซอฟต์แวร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง Zoom โปรแกรม Zoom โปรแกรม Microsoft Teams หรือเป็น Google Meet นะครับสามตัวนี้ได้ Certificate ทั้งครบทั้ง สาม ตัวเลยนะครับแล้วก็รองรับทั้งระบบ พี ซี และระบบ Mac โอ เอส ด้วยนะครับก็คร่าวๆสำหรับเรื่องของสเปคของเจ้าตัว Poly Studio USB นะครับก็ถัดไปผมก็จะทำการ demo เรื่องของเสียงเอ่ยหรือเรื่องภาพเอ่ยที่เป็น People Framing อะไรต่างๆเนี่ยให้รับชมกันละกันนะครับว่าน่าสนใจยังไงตอบโจทย์ท่านยังไง ก็ฝากติดตามชมต่อได้ในคลิปเลยครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเรื่องของระบบเสียงของเจ้าตัว Poly Studio USB นะครับว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไง ครบถ้วนทุกย่านไหมฝากติดตามชมต่อได้เลยครับ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope.
โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเรื่องของระบบ เอ ไอ นะครับ ที่จะทำการจัด framing ของทางตัวภาพนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มให้เห็นจากภาพเต็มๆของทาง Poly ก่อนว่ามุมกว้างเขาเป็นยังไง แล้วก็ความละเอียดของเขานะครับ ที่เป็น โฟร์ เค เป็นยังไงนะครับ ก็เห็นภาพแล้ว ทีนี้ผมจะปรับ config ไปอีกให้มันทำ group framing นะครับ ก็จะทำให้ตีกรอบให้มันชัดขึ้นมากขึ้นนะครับ เลือกที่ group framing นะครับ ทีนี้ปรับแล้ว โอเค จะสังเกตตัวภาพนะครับเขาจะตีวงให้แคบมากขึ้น ส่วนที่ไม่มีคนอยู่ข้างๆครับเขาจะพยายามคัดลงมานะครับ ให้มันให้มันกระชับมากขึ้นนะครับ ให้สนใจเฉพาะผู้เข้าร่วมประชุมเท่านั้นนะครับ โอเค ถัดไปมีฟังก์ชันอะไรอีกที่น่าสนใจในเรื่องของถัดไปก็เดี๋ยวผมจะ test ตัวระบบ speaker framing ให้นะครับ ตัวนี้ speaker framing ก็จะเป็นการทำงาน ของตัวกล้องครับสำหรับจะตรวจจับอัตโนมัติเลยสำหรับผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะครับ ก็จะสนใจเฉพาะผู้ที่เป็นผู้พูดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพูดอยู่จะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยโฟกัสที่หน้าผมคนเดียวนะครับ คนอื่นๆจะไม่สนใจนะครับ ก็ประมาณนี้ใช้ได้ดีสำหรับงานที่เป็นงานประชุม และมีการเข้าร่วมประชุมหลายๆคน มีผู้นำเสนอหนึ่งท่านอะไรอย่างนี้ครับ ก็จะใช้โหมดนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ถัดไปมีฟังก์ชันอะไรอีก มีฟังก์ชันเรื่องของการทำ people framing นะครับ ทีนี้ตัวกล้องเนี่ยจะตรวจจับหน้าทุกๆคนเลย แล้วก็ทำการแบ่งเฟรมให้ นะครับ อย่างตัวเนี้ยผมอยู่ด้วยกันในเฟรมเนี่ยสามคนนะครับ ตัวกล้องเขาก็จะแบ่งแต่ละคนอยู่เฟรมใครเฟรมมันนะครับ ทีเนี้ยเวลาเรานำเสนอผ่านโปรแกรมต่างๆเนี่ยเขาก็จะเห็นเลยว่าผู้สมาชิกที่เข้าร่วมเนี่ยมีกี่คนนะครับ แล้วก็จะได้เห็นครบถ้วนนะครับ ว่าแต่ละคนเขามี react กับการประชุมยังไงบ้างนะครับ ก็ test คร่าวๆแล้วกันสำหรับเรื่องของ เอ ไอ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ demo ตัว Poly ทั้งสองรุ่นนะครับ รุ่นที่อยู่กับผมเนี่ยคือจะเป็น Poly Studio USB นะครับ ก็ส่วนปลายทางก็จะเป็น Poly Studio อาร์ สามสิบ นะครับ ก็ test ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเลยว่าคุณภาพภาพคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ผมจะเป็นฝ่ายเริ่มพูดก่อนนะครับ จะทดสอบไปทางฝั่งลำโพง Poly R Studio อาร์ สามสิบ นะครับ ไม่ทราบว่าเสียงเป็นยังไงบ้างครับน้องน้ำ แล้วก็ชัดเจนดีไหม พูดคุยเป็นยังไงครับลำโพงดังดีไหมครับ ไม่ทราบว่าเสียงเป็นยังไงบ้างครับน้องน้ำ แล้วก็ ชัดเจนดีไหม พูดคุยเป็นยังไงครับลำโพงดังดีไหมครับ
เสียงชัดเจนดีค่ะลำโพงดีนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเสียงจาก Poly Studio อาร์ สามสิบ นะคะ เสียงชัดเจนดีไหมคะพี่
โอเคครับได้ยินชัดเจนเลยครับก็ สามารถใช้งานในการประชุมได้ดีเลยครับโอเคครับได้ยินชัดเจนเลยครับสามารถใช้งานในการประชุมได้ดีเลยครับประมาณนี้ครับสำหรับตัว เรื่องของ demo นะครับตัว Video Conference ทาง Poly นะครับโอเคก็ฝากติดตามชมต่อทางในคลิปได้เลยครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันหลังจากที่เราได้ทดสอบเจ้าตัวข้างล่างนี้ไปแล้วก็คือตัว Studio USB นะครับได้ดูคุณภาพภาพแล้วก็ได้ดูคุณภาพของเสียงไปแล้วนะครับทีนี้ก็ฝากให้พิจารณาแล้วกันนะครับว่าถ้าที่บ้านท่านหรือว่าที่องค์กรของท่านเนี่ยอยากจะมีตัวระบบ Video Conference ไปใช้ในห้องประชุมนะครับก็ถ้าห้องไซส์ที่มันระดับสิบคนขึ้นไปนะครับก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้ละกันนะครับรุ่น POLY Studio USB นะครับตัวข้างล่างนี้เลยไม่ว่าจะเรื่องของกล้องไม่ว่าเรื่องของไมค์เรื่องของลำโพงก็รองรับห้องที่มีขนาดใหญ่นะครับรวมถึงทั้งตัวนี้ยังสามารถต่อไมค์แยกได้ด้วยนะครับเผื่อที่เป็นห้องที่มีลักษณะยาวมากก็ยังมีไมค์ที่สามารถตั้งบนโต๊ะแล้วก็สามารถรับเสียงจากตรงนั้นได้เลยนะครับทำให้เสียงคุณภาพเสียงที่ในการประชุมเนี่ยก็ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนถ้าห้องของท่านห้องประชุมของท่านหรือว่าเป็น workspace ของท่านเนี่ยมีลักษณะเล็กนิดนึงไม่จำเป็นต้องเข้าประชุมกันเยอะตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับเป็นตัว POLY Studio อาร์ สามสิบ เหมือนกันนะครับตัวสเปคของกล้องเนี่ยได้เท่ากันเลยความละเอียด สี่ เค มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับอาจจะหย่อนลงไปที่เรื่องของตัวลำโพงความดังอาจจะดังไม่เท่าตัวของไมค์อาจจะจำนวนไมค์ไม่เท่ากันนะครับแต่เรื่องของ เอ ไอ ในการจับ framing ภาพในการ ค้นหาใบหน้าทำการ group framing อะไรต่างๆเนี่ยมากันครบนะครับเรียกว่าคุ้มค่าเลยและทีนี้เนี่ยปัจจุบันมีราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับก็ตัวล่างนะครับจากเดิมเนี่ยราคาเต็มอยู่ สี่หมื่น กว่าบาทตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่น กว่าๆนะครับส่วนตัวบนตัว อาร์ สามสิบ ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับก็ตัวนี้ทำราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่น กว่าๆทีนี้เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยยังมี service ที่เป็น Service Plus ของทาง Poly ด้วยนะครับก็คือในเป็นการรับประกันหนึ่งปีนะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยตัวทาง Poly เขาเนี่ยมีเรื่องของ Advanced Replacement ให้ด้วยนะครับก็เรียกว่าใช้งานได้อย่างสบายใจหายห่วงเลยถ้ามีปัญหาก็จะมีตัวใหม่มาเปลี่ยนแทนให้ใช้งานได้เลยนะครับไม่ทำให้การประชุมของท่านไม่มีการติดขัดหรือสะดุดลงมาแม้แต่อย่างใดนะครับโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับโปรโมชั่นนี้จะมีถึงแค่สิ้นสุดเดือนนี้นะครับก็ถ้าท่านใดมีมี plan รีบติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้จัดให้ทางเซลล์เขาจัดการให้นะครับโอเคประมาณนี้ช่องทางการติดต่อของเราครับถ้าท่านได้สนใจนะครับก็ add ไลน์มาได้ครับที่ แอท ไซน์ BeeNAS นะครับรวมถึงเบอร์โทรที่จะขึ้นตรงนี้ถัดไปครับช่องทางอื่นก็จะเป็นช่องทางช่องทาง Facebook นะครับก็เป็น บี เอ็น เอ เอส ดอท เน็ต นะครับฝากไปกดไลค์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กด Follow นะครับถัดไปก็จะเป็นช่อง YouTube ก็จะเป็น BeeNAS Official นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับรวมถึงทั้งมีคำถามการใช้งานสำหรับเจ้าสองตัวนี้ลังเลสอบถามใต้คลิปก็ได้ครับหรือจะทาง add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ